สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนจ้า วันนี้มาเบิ่งยายนุช ยายนุชพาแซ่บสิพากินมาม่าจ้ะพี่พี่น้องจ้ามื้อนี้ มื้อนี้พากินมาม่านะจ๊ะเนาะโอ้ยมาม่านะจ๊ะ มาม่าไข่ต้มสองลูก เป็นเมนูที่แบบว่า ยากยาก เป็นเมนูที่เฮ็ดยากที่สุดในสามโลก เป็นเมนูที่เฮ็ดยากที่สุดในสามโลกเนาะพี่น้องจ้า สั่งฝนตกลิ้นก็เลยบ่ค่อย มันจืดเนาะพี่น้องเนาะออกไปหาอยู่หากินก็ยาก ทั้งมื้อนี้วันอาทิตย์ แม่ค้าก็คือสิบ่ค่อยมาฝนตกแต่เช้ามื้อนี้พี่น้องจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง <laughs> กำแรกแขกมานำยายนุชคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ ซิมคือเก่าเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ต้มใส่ผักอันนี้หยังผักกาดหน่อยนึงน้อยๆมีอยู่สองสามยอด ใครอยู่ยังมีมาม่ากับใครอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้บายๆฝนมันเศร้าตกก่อนเขาสิออกไปหาเลาะแนวกินอีก อันนี้กินห้องทองซื้อเด้อพี่น้องกินห้องทองก่อนนะจ๊ะเนาะ กินห้องทอง พอรอฝนตก ห้องทอง ฝนมันริน เฮ็ดแต่เฮ็ดแต่ก็เลยพี่น้องจ้ะ โอ้ ขวมซะ <laughs> อืม มีแห้งเลยพี่น้องเลย มาม่าสองห่อ <laughs> อย่าไม่อิ่ม ห้องก่อนละไข่สองหน่วย <laughs> บ่รู้ว่าฝนมันสิเซาตกยามใดเนาะ ก็เลยห้องท้องสีลายๆเติบ ห้องห้องท้องคำใหญ่ๆเติบนะพี่น้องเนาะ น้ำลายย่อย <laughs> ตั้งเปล่าตั้งน้ำลายเย กินบ่สุภาพแนวใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ทางเทียมันก็สูบเส้นซูแซวซูซีเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ทางเทียก็มีเสียงสูดเส้นนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ะ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อสำหรับผู้เพิ่นบ่น มักเนาะ <laughs> เนี่ยแต่คือเขาพี่น้องเอ้ย ยางตายออกคือเขาจ้ะ หมดแล้ว <laughs> อิ่ม <laughs> พี่น้องเดี๋ยวตะนามตองแรง สำหรับคลิปนี้ยายนุชก็ขอบบุญขอบคุณเด้อจ้ะเด้อผู้คนเข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดกินบ่สุภาพแนวใดบ่บ่ม่วนแนวใดยายนุชก็กราบขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะทางเที่ยเฮาก็ กินมันก็มีเสียงลูลีลูลีจักหน่อยเสียงหยำเสียงหยังสิเนาะจ้ะเนาะบ่ เข้าหูบ่นั่นแนวใดยายนุชก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ยายนุชก็ขอตัวก่อนจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้าโอ้ยอย่าลืม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุชได้ไหมเด้อจ้าพี่น้องจ้า